สวัสดีครับผมวันนี้ก็พาน้องแตงโมมาสวัสดีทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม กับบรรยากาศตอนเย็นนะครับผมวันนี้ก็จะนำกล้วยจากคุณแม่จูนนะครับผม วันนี้ก็จะนำมาก่อน4 เครือนะครับผมให้น้องแตงโมได้กินได้ทานนะครับ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว นั่ง ข้าก่อน นั่งก่อนข้าก่อน ครับผม วันนี้ก็จะให้ทานก่อน4 เครือนะครับผมพรุ่งนี้อีกก็ทานไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ ให้สุกดีๆนะครับผมจะได้หวานๆนะครับผม ขณะนี้พอดีเลยครับผม ก็จะเป็น อาหารไว้ให้น้องตอนเย็นนะครับผมตอนกลางคืนนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม วันนี้ ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับวันนี้นะครับผม คำใหญ่แท้แตงโม อย่างหวานเลยนะครับผมพรุ่งนี้ให้อีกนะครับผม วันนี้ก็นำมาให้ก่อน4 เครือนะครับผม ก็ได้11 เครือนะครับผม ครับก็ขอให้คุณแม่จูนนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เฮงๆรวยๆนะครับผมคิดปรารถนาสิ่งไหนก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ พ่อควานก็จะพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็พาไปล่ามแล้วก็ให้หญ้าไว้ตอนเย็นนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ สวัสดีเพียงเท่านี้นะครับผมมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ